กินไวแท้ครับ อู้ อู้กินไวแหงครับคุณผู้ชม อู้ปลาเข็งครับ อู้แต่ตัวโตแหงครับปลาเข็งดูครับ อู้ เดี๋ยวผมตั้งของกัน อึ๊บ อึ๊บ โอ้ กินดีอยู่ครับกินไวอยู่ครับนี่อู้ ปลาเข็งไม่ใช่ตัวน้อยๆครับคุณดูครับอุ้ยกินไวแท้ กินไวอยู่ครับแบบนี้ ดึงไม่แรงครับปลาอะไรครับ อู้ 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 หลุด ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการบ้านนอก Station ครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาใส่เบ็ดตอนกลางวันครับ เวลาประมาณบ่ายโมงตรงครับ เพิ่งปักเบ็ดเสร็จครับเดี๋ยวเราไปเช็คเบ็ดกันแล้วก็กลับบ้านครับตอนเย็นๆเดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกทีครับ ครับไปเช็คเบ็ดกันครับคุณผู้ชม เลย แต่มันก็มีปลาดิ้นดูด้าดูด้าดูด้าอยู่นะครับคุณผู้ชม แต่ไม่รู้ว่ามันจะกินเบ็ดเราหรือเปล่าเหยื่อที่ใช้นะครับเป็นเหยื่อลูกฮวกครับนี่ครับ โอ้บรรยากาศก็ดีนะครับ ฝั่งด้านโน้นเป็นอำเภอค้อวังนะครับฝั่งนี้เป็น อำเภอราศีสไลยครับ ฝั่งนี้เป็นทุ่งกุลาร้องไห้ของอำเภอราศีสไลยนะครับ ผมจะใส่เลียดทางอย่างนี้นะครับ ตรงไหนมันเป็นแปลนเราใส่ครับตรงไหนมันรกเราไม่ไปครับ ครับใส่ยาวไปนี่ครับ มาเช็คเบ็ดกันดูครับ ยังอยู่ดีครับ เดี๋ยวใส่เบ็ดเพิ่งเสร็จตะกี้ครับแล้วก็มาเช็คเบ็ดแล้วก็จะกลับบ้านกัน สัก5 โมงเย็นครับ5:30ครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูอีกรอบครับนี่ครับ ยังอยู่ดีครับ เบ็ดเราเป็นเบ็ดคันซื้อครับคุณผู้ชม แต่เรามาผูกเอง เบ็ดค่อนข้างจะเบอร์เล็กด้วยแหละ ยังอยู่ดีครับ ดูกันไปแบบเร็วๆเลยครับเพราะว่าเราเพิ่งใส่เสร็จ พอจะมีตัวให้เราได้ แต้มไหมนะครับ เบ็ดล็อตหลังอีก30คันที่เรามาผูกใหม่เป็นเบ็ดเบอร์15ครับ ใช้เบ็ดเบอร์12แล้วมันไม่อยู่ครับเอาปลาไม่อยู่ครับ ปลาเห็นกินต่อหน้าต่อตาเลยครับแต่ว่ามัน ปุ๊ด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 ไปเลย <laughs> ไม่รู้จะทำไงดีครับก็เลย เปลี่ยนเป็น เบ็ดเบอร์15ดูครับเผื่อมันอยู่นะครับ อากาศก็ค่อนข้างร้อนครับอบอ้าวดี เป็นตะปากินแหงอยู่ครับ หล่อนอีกแล้วครับตัวนี้ครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับ คือหล่อนไวแท้ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเหยื่อกันครับ ครับคุณผู้ชมครับ เปลี่ยนเหยื่อเรียบร้อยครับ หล่อนไว้แห้ง เพิ่งลงตะกี้นี่หล่อนแล้วนะครับ ก็จะมีตัวลูกกบด้วยนะครับ โอ้อะไรเขียด เรียกว่าป่า ยังเรียกแขกอยู่ครับ นิ่งๆอยู่ ก็เดี๋ยวเช็คเพื่อความชัวร์ครับเช็คเบ็ดว่าเหยื่อยังอยู่ครบ แล้วก็โอ้ เราก็จะ ตัวนี้มีอาการคุณผู้ชมอู้คือกินไวแท้ครับ อู้กินไวแหงครับคุณผู้ชม อู้ปลาเข็งครับ อู้แต่ตัวแหงครับปลาเข็งดูครับ อู้ เดี๋ยวผมตั้งของกัน โอ้ กินดีอยู่ครับกินไวอยู่ครับนี่โอ้ ปลาเข็งไม่ใช่ตัวน้อยๆครับคุณดูครับคุณผู้ชมครับโอ้ เทียบกับขนาดไซส์มือแล้วครับโอ้ อย่างคือสีแสบครับ เอาเดี๋ยวขอเก็บปลาก่อนครับคุณผู้ชม ฮะ เช็คเบ็ดรอบเช็คเบ็ดได้เข็งใหญ่มาแล้วหนึ่งครับ โอ้ยเอาไปย่างทาเกลือดีๆนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เอาไปสับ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 ให้ละเอียดละเอียดแล้วก็ เอาบีบประกอบใส่เนาะคือสิครับ ข้างหน้ามีอาการครับ เอ้ยกินไวแท้ กินไวอยู่ครับแบบนี้ ดึงไม่แรงครับปลาอะไรครับ อู้ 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 หลุด มันเพิ่งกินหรือเปล่าครับหลุดครับ โอ้ย ครับคุณผู้ชมครับมาดูกันต่อครับ เช็คฝั่งนู้น ปลาเข็ง2ตัวครับหลุดไปตัวหนึ่งครับต่อหน้าต่อตาเลยครับ เฮ้ย เช็คฝั่งนี้ครับพวกผมใส่สลับฝั่งไปเรื่อยครับใส่แถวแถวทาง ตัวนี้สายงงครับ ตัวนี้สายงง นี่ครับเป็นเบ็ดเบอร์15อุ้ยโดนนะคุณผู้ชม ถึกอยู่ นี่ครับคุณผู้ชมเห็นป่ะนะ ตัวใหญ่อยู่ครับ โอ้ยเสร็จบักกล้องด้องครับ โอ้ โอ้ เฮ้ย เสร็จบักกล้องด้องเลยครับตัวนี้ ตัวใหญ่อยู่ครับ ผมขอขึ้นมาครับ นี่ครับคุณผู้ชม โอ้ยไปสวรรค์แล้วครับ โอ้ ปลากินดีอยู่ครับแบบนี้ นี่ครับอันนี้คันหนึ่ง เดี๋ยวขอเปลี่ยนเหยื่อกันครับ ครับเช็คเบ็ดช่วงสุดท้ายครับ ก่อนกลับบ้านครับ <coughs> เหยื่อก็ยังอยู่ดีอยู่ครับ น่าจะพอลุ้นอยู่ ถ้าเหยื่อยังอยู่ดี แต่คันข้างหน้ามีอาการครับ สีงงๆลงมาครับ แต่มันจะอยู่ไหม นี่คือปัญหาของเราครับ อยู่ไหมครับ ไม่อยู่ครับคุณผู้ชม ไม่อยู่ครับ เฮ้ย กัดไม่ถนัดครับอ่ะ เดี๋ยวเก็บเบ็ดก่อนแล้วก็กลับบ้านก่อนครับตอนนี้ฝนกำลังเริ่มตกแล้วครับเดี๋ยวช่วงเย็นๆมาลุยกันต่อครับ ครับคุณผู้ชมครับรอบ5 โมงเย็นครับมาเก็บเบ็ดกลับบ้านครับ นะครับเก็บมาได้ส่วนหนึ่งนะครับยังโบเบเลยครับไม่มีอะไรเลยครับ แต่คันข้างหน้ามีอาการนะคุณผู้ชม ดึงดังดึงดังเลยครับ โอ้ย หลุดต่อหน้าต่อตาอีกหรือเปล่าครับ โอ้ ปลาเข็งอีกแล้วครับ คือหมันปลาเข็งเถอะเนาะ5:30แล้วครับ โอ้ตัวใหญ่ครับ ปลาเข็งตัวใหญ่มากเลยคุณผู้ชม ดูเทียบกับฝ่ามือผมครับ นี่ครับ อู้ ตัวบักอย่างใหญ่เลยครับคุณผู้ชม โอ้อะ มานครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจเราด้วยครับทีมงานบ้านนอก Station ครับเดี๋ยวขอเก็บปลาก่อนครับอู้ทางพุนบังไฟเพื่อนพุน ครับบรรยากาศ ตอนข่าวแรงนะครับคุณผู้ชม โอ้โดนกระชากลากถูไปหมดเลยครับคุณผู้ชม ไม่กินเลยครับรอบนี้เดี๋ยวคงต้องเก็บเบ็ดแล้วล่ะครับเก็บเบ็ดกลับบ้านกันแล้วครับ มันหมานครับวันนี้ได้ปลาเข็ง3ปลาขอ2ครับ เป็น5ตัวครับใส่เบ็ดตอนกลางวันวันนี้ปลาไม่ค่อยกินเหยื่อเท่าไหร่ครับอาจจะเป็นเพราะว่าลม ฝนจะมาหรือเปล่าไม่รู้นะครับอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจบ้านพวกเราด้วยนะครับทีมงานบ้านนอก Station ครับสุขโขสุขขังมีสตังค์ใช้กันหลายๆครับเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับผม